สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีจะนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการดูแลบอนสีที่เป็นเบบีหรือ บอนสีที่เราเพิ่งแยกออกมาจากต้นแม่ ให้เขามีความแข็งแรง ให้เขาพร้อมที่จะ นำไปแบ่งปันกับเพื่อนๆกับพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะมีเทคนิคอย่างไรที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แข็งแรง พร้อมที่จะ นำไปแบ่งปันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
นี่เลยค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ แรกเริ่มเลย แอดมินได้ น้องยอดมงกุฎเนี่ย มาหนึ่งใบ แล้วทำการอบนะคะ อบตอนนี้อบอยู่ที่เดือนครึ่ง มีใบขึ้นมาห้าใบ แล้วก็นี่ใบนี้นะคะ นี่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 ใบนี้เหี่ยวไปแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยคือจริงๆแล้วใบเหี่ยวเราก็ดึงออกไปนะคะ ดูความสวยงามของของน้องสิคะ ยอดมงกุฎเป็นบอนสี rare item นะคะ ถ้าเป็นบอน baby นะคะ ในการบำรุงหรือดูแลเนี่ยค่ะ เราจะใส่ น้ำผสมเครื่องดื่มชูกำลังเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อบไว้ นะคะ อันนี้เดี๋ยวยังไงแอดมินจะต้องอาจจะต้องอาทิตย์หน้านะคะ ก็ดูรากเขาออกมาแล้วเนี่ย เห็นรากรากออกมาเต็มเลยค่ะ แอดมินจะต้องทำการ อาทิตย์หน้านะคะสำหรับอาทิตย์หน้ารอรออีกอาทิตย์นึงอาทิตย์นี้แอดมินไม่ทันแล้วค่ะ ก็จะต้องทำการ เปลี่ยนกระถางให้น้องบอนสีค่ะ รู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็จะบำรุงแบบ บำรุงเต็มที่อะค่ะ สูตรที่เป็นฮอร์โมนไข่พลังเทอร์โบอะค่ะ คือยังไงก็โตแน่นอนค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกัน สวยมากเลยนะคะ นี่รู้สึกดีใจมากเลยสำหรับ ยอดมงกุฎนะคะ ค่ะ ต้นแรกนะ สำหรับต้นต่อไปค่ะ นี่เป็น ที่แอดมินแยกไว้ค่ะ จะเป็นมงกุฎเพชรนะคะ อันนี้ที่ทำการแยกแยกหน่อไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้ว ดูความสวยงามของเขาสิคะ อ่ะ ดูเล็บแอดมินด้วย อ่ะ นี่ค่ะ เขาโตขึ้นมานี่แทง เขาแทงหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ ใบเขานี่ กัดสีมาเลยค่ะ นี่กัดสีมาเลย สำหรับต้นนี้แอดมินจะปล่อยแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยค่ะ ไปเจอกันที่เพจ คุณต้นไอทีได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาแข็งแรงแล้ว เพราะแอดมินอบเขาไว้ หนึ่งสัปดาห์ เขาแตกหลอดขึ้นมาแล้วมีใบเรียบร้อยแล้ว จากสามใบเป็นสี่ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับต้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เพชรพันล้านอ่อยโตแล้วเห็นไหมคะนี่เขาโตแล้วมีใบเพิ่มขึ้นมาแบบ เนี่ยมีใบมาแล้ว ตอนนี้มีสี่ใบ ใบนี้จะเป็นใบเก่านะคะ แล้วก็มีใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ยังไม่ได้กัดสีนะคะสำหรับต้นนี้เหมือนกันเป็นต้นที่สองของเพชรพันล้านค่ะ ต้นนี้นะคะจะบอกเลยว่าไม่ได้แตกหลอดอย่างเดียวนะคะ เขามีหน่อด้วยข้างๆเนี่ยค่ะ ข้างๆนี่นี่เนี่ยข้างๆเนี่ยค่ะ มีหน่อขึ้นมานะคะ มีหน่อแล้วก็ แตกหลอด สำหรับบอนสีต้นนี้ที่แอดมินเอ่อ ที่แอดมินเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ นี่ใบเก่าเขานะคะ เนี่ยใบเก่าเขาเอ่อที่ที่เขาที่เขาจะทิ้งใบนะคะ แต่ดูใบใหม่สิคะ ต้นนี้เป็นโชคเก้าชั้นนะคะ แล้วก็แอดมินได้มาก็จะบอกว่าคือหนึ่งใบเช่นกันค่ะ แล้วก็ ตอนนี้เขาออกมาแล้วค่ะ สี่ใบนะคะ แล้วด่างด้วย นี่ นี่ค่ะ เป็นโชคเก้าชั้นด่างค่ะ นี่คือ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ อ่ะ ล่าสุดนะคะ โอ้ เขาแตก แตกเยอะมากเลยค่ะ แตก เอ่อ นี่ นี่เห็นไหมคะ หนุมานคุกฝุ่น แล้วก็แอดมินเอาอบไว้หนึ่งอาทิตย์เพื่อที่จะขยายพันธุ์เขา นะคะ จริงๆแล้วหนุมาน หนุมานคุกฝุ่นเนี่ย เวลาเขาโตนะคะ ใบเขาจะสวยสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบำรุงสำหรับบอนสีที่อยู่ในกระบะนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะทำการบำรุงนะคะ ก็แค่ใส่น้ำเพิ่มน้ำให้เข้าไปเพราะว่า จะแยกไม่ทันแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ค่ะ ค่ะ วิธีการบำรุงนะคะ แอดมินจะใช้น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวจะมีโปรตีน ซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์กับคนแล้วก็ต้นไม้ค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรสค่ะ ใส่แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ สำหรับบอนสีที่เป็น เอ่อ ไม่ใช่เป็นเบบีแล้วนะคะ บอนสีแอดมินตอนนี้ก็โตขึ้นมามากแล้วค่ะ ใส่ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอ่อ เครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยให้บอนสีเรามีระบบรากที่ดีนะคะ แตกรากและจะมีระบบรากที่ดีค่ะ วันนี้เราจะใส่ไป แอดมินใส่ไป ที่
หนึ่งฝานะคะ นี่ค่ะ นี่เลย กะตามนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ นำไปราดรดที่บอนสีได้เลยค่ะ จากที่สังเกตนะคะ แอดมินจะบอกว่าจริงๆแล้วในการรดบอนสี จากที่ได้ทดสอบมาคือ ให้ราดรดที่โคนต้นค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะคะ แอดมินราดราดโดยใช้หัวยางนะคะ สังเกตดูว่าบอนสีแบบเหมือนลักษณะของเขาคือก้านค่ะ ก้านเขาจะหักมานะคะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ รดอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ไม่ได้ทำการแยกนะคะ ไม่มีเวลาแยกก็ แต่ว่าจะเริ่มอบในส่วนของบอนสีที่เป็น แรร์ไอเทมค่ะ เพราะว่าจะเก็บไว้ทำต้นแม่พันธุ์นะคะ จากที่สังเกตดูว่าอบเนี่ยจะทำให้บอนสีเราโตเร็วค่ะ อย่างนี้เลยนะคะนี่ นี่ค่ะ นี่จะเห็นทศกัณฐ์นะคะ เนี่ยทศกัณฐ์ แล้วก็อันนี้ใบเก่าจะทิ้งใบแล้ว แอดมินจะดึงออกเลยนะคะ หลังจากที่ เอ่อ หลังจากที่แอดมินใส่ปุ๋ยเขา แล้วก็จะทำการอบนะคะ นี่ทศกัณฐ์ค่ะ อยากให้เขาใบใหญ่นะคะ ถ้าเกิดจากที่สังเกต อันนี้อยู่นอกตู้อยู่ประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะเนี่ย เขาก็กัดสี กัดสีนะคะ แต่แอดมินมองว่าต้นพวกนี้ถ้าเราจะเอาทำเป็นแม่พันธุ์ก็เป็นต้นแม่นะคะ เป็นต้นแม่เราสมควรที่จะอบเขาไว้ แล้วก็ดูแล้วเขาจะโตเร็ว แล้วก็ได้ผลเร็วมากเลยค่ะ ค่ะ เหมือนกัน ชายชนเหมือนกัน อันนั้นจะเป็นจะทิ้งใบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเขาแตกเยอะมาก แล้วก็สีของชายชนก็สวยค่ะ ใบเขาสวยมากเลย แต่สังเกตดูว่าใบนี้เขาจะทิ้งใบแล้ว แต่ว่าใบเนี้ยค่ะ นี่ใบนี้ยังไม่ทิ้งเลยนะคะ ซึ่งเป็นใบที่มาตั้งแต่แรกนะคะ นี่ใบใหม่เขาดูนะคะ นี่ใบใหม่เขาดูเขาแตกออกมาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ป้ายเกือบเต็มใบเหมือนกันนะคะ นะคะ สีแดงแป๊ดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแอดมินจะทำเป็นต้นแม่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ แอดมินจะใช้ถุงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมองเห็นด้านในของน้องบอนสี เราจะอบไว้สอง สองกระบะด้วยกันสำหรับ เอ่อ หนึ่งที่เป็นเบบีสอง สำหรับต้นที่เราจะใช้เป็นต้นแม่นะคะ เราก็จะอบไว้แบบนี้ หรือบางต้นที่ได้มานานและแล้วไม่มีการเจริญเติบโต การอบเนี่ยจะทำให้บอนสีมีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นการควบคุมอุณหภูมิ เป็นการควบคุมความชื้นและอุณหภูมิให้อยู่ในสภาวะคงที่ แต่ถ้าเรา เอ่อ สำหรับบอนสีที่มีความแข็งแรงแล้วนะคะ หรือบอนสีที่เราเอามาไว้นอกตู้ เขาก็จะมีความแข็งแรง ประมาณนี้ค่ะ